สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับเจ้าชาย ในค่ำคืนวันนี้นะครับ เราก็ได้ คิด ตาม พรรคเพื่อไทยที่ออกมาแถลงที่ออกมา ให้ ข้อมูลต่างๆและเราก็ฟังคนที่ พยายามที่จะจะตีความให้เพื่อไทยเลว และพยายามที่จะออกมา ให้เสียหายนะครับ วันนี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะใช้ชื่อว่า เสียของ เสียของ นะครับ คำว่าเสียของนี่คือหนึ่ง เราเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยเราตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้ นะครับมัวแต่เถียงว่าสวไม่เอาด้วยแล้วก็มามัวแต่เถียงว่าพรรคอันดับหนึ่งที่หนึ่งไม่ได้แต่ที่สองอยากจะมาเคลมที่หนึ่ง นี่คือคน ปัญญาอ่อนที่คิดแบบนี้ ปัญญาอ่อนแล้วก็มาถามเจ้าชาย ถ้าเป็นเตะฟุตบอลชนะหนึ่งลูกก็ถือว่าชนะไหมครับอย่างคนนี้ ชนะก็คือชนะ แต่ การเมืองมันไม่ใช่ฟุตบอล เข้าใจไหมครับ อย่าปัญญาอ่อนสิ กินข้าวบ้างก็ดีนะด้อมส้มนะ ทีนี้ทำไมผมถึงบอกว่าเสียของ เสียของตรงที่ว่า พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ประชาชนรักมากที่สุด ด้วยนโยบาย หลายอย่างเลยที่ประชาชนได้ประโยชน์ตั้งแต่รากหญ้าจนถึง ชั้นที่บอกไฮโซ จนถึงต่างประเทศระดับประเทศได้ประโยชน์หมด ทีนี้ ไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ย นะครับมันถูกสร้างขึ้นมาจากจินตนาการ ของที่มันแพ้พรรคเพื่อไทยแพ้ไทยรักไทยแพ้พลังประชาชนแพ้เพื่อไทยแพ้แล้วแพ้อีกมันถูกสร้างขึ้นมาในเงื่อนไขภายใต้คสช.นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันถูกสร้างขึ้นมาในเงื่อนไขคสช.หนึ่งอย่าลืมนะครับ ใช้วิธีการเดียวกับของเผด็จการ ใช้ ไอ โอ โจมตีพรรคคู่แข่ง พรรคอื่นไม่โจมตีครับเน้นโจมตีพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว ลองไปคิดดูใหม่นะครับ คนที่ บอกว่าจะเลือกส้มจะเลือกก้าวไกลเพราะรักประชาธิปไตยนี่คือข้ออ้างนะครับลองไปคิดให้ลึกๆดูนะครับ ลองไปคิดวิเคราะห์ให้ดีๆนะฮะ คนที่บอกโอ้ประชาธิปไตย และ ใช้คำว่าทรยศประชาชน และอ้างสิบสี่ล้านเสียงครับ ผมไม่ได้อยู่ในหนึ่งสิบสี่ล้านเสียงครับผมอยู่ในสิบเอ็ดล้านเสียง พรรคอื่นๆเขามีคะแนนโหวตของเขาอยู่แล้วอย่าเหมาของเขา เป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็พูดอยู่ตลอดว่าปีหกสองเพื่อไทยได้ที่หนึ่งมากกว่านี้ มากกว่านี้ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลทำไมไม่ย้อนไปดูฮะทำไมไม่พูดถึง ปิดปากเงียบ นี่แหละถึงเรียกว่าพวกสลิมเฟสสองพวกควายครับ ควายจริงๆกินแต่หญ้า กินแต่ดิน กินข้าวบ้างครับ พรรคก้าวไกลตัวเลวที่สุด ดูสสแต่ละตัวบางคนนะครับ ปากสวะ นะใส่ร้ายป้ายสี แซะ เขายกมือให้พวกมึงมึงก็ด่าเขา เขาบอกเขาจะหักหลังนู่นนี่นั่นสารพัดไอ้เลว อีซาม ในพรรคเร็วๆแบบนี้ ที่มันมีอยู่ในพรรคนี้ สมน้ำหน้าที่เขาเกลียดมึงเกลียดนักเกลียดนะ แล้ววันนี้ นักการเมืองที่ถูกสร้างมาจากพวกพันธมิตรกปปส มาจากคสช เริ่มทยอยตีพรรคเพื่อไทย ออกมาวิจารณ์เข้า ตีความให้เพื่อไทยเลวอย่างเดียวให้ให้แหลก ให้คนไม่เห็นและหยิบยกเก้าสิบเก้าศพขึ้นมา พ่อแม่คนตายเก้าสิบเก้าศพเขายังบอกสนับสนุนเพื่อไทยพวกคุณอย่ามาโหน สลิมโหนเจ้าก้าวไกลแม่งโหนเก้าสิบเก้าศพไว้ เห็นไหมฮะ ทุเรศไหม และไอ้พวกที่บอกประชาธิปไตยนู่นนี่นั่นมึงลองคิดวิเคราะห์ให้ดีๆดิณเวลานี้ระหว่างประชาธิปไตยกับความอดอยากเอาอะไร มันมันไม่ใช่ว่าไม่แก้มันต้องเลือกว่าจะทำอะไรก่อน ถ้าสถานะ บ้านเมืองมันอยู่ในสภาวะปกติ ธุรกิจกินดีอยู่ดีตั้งแต่ฐานรากขึ้นมาเลย ผมคือคนหนึ่งที่จะออกไป เย้ยวอยู่หน้าถนนหน้าพรรคการเมือง ต้อง แก้ ต้องเอาประชาธิปไตยมาก่อน วันนี้มันต้องเป็นเรื่องปากท้องอดอยากมา แปดเก้า ปี หมาตัวไหนที่ออกมาบอก แปดเก้า ปียังรอได้รออีก แปดเก้า เดือนไม่ได้เหรอไอ้ควาย มึงนี่หมามากมึงรู้ป่ะ แปดเก้า เดือนมาตราหนึ่งศูนย์เก้ามันค้ำคอพวกมึงอยู่อะ ถ้าไม่มีสวชุดใหม่มาสวชุดนี้รักษาการต่อมึงไปกินข้าวนะ ไปกินข้าวด้วย แล้วบางคนอ๋อตะกะง่ายๆแค่นี้เหรอ ไปจับมือเพื่อชาติ อุ้มเผด็จการ คนที่อุ้มเผด็จการก็คือก้าวไกลนี่ถ่วงความเจริญไปเนี่ย เป็นห้างให้ประยุทธ์จันทร์โอชานั่งต่อยาวๆอยู่เนี่ย เมื่อวานเห็นไอ้ข้าวเหนียวออกมาน่ะผมสมเพชอยู่น่ะ ทุเรศกับไอ้ศศิษย์น่ะรู้จักทั้งฝูงอ่ะ ตอนผมทำเวทีใหม่ๆไปเฝ้าเวที ทำเป็นแดง เรายังถามว่ามึงมาไงเนี่ยอ๋อไปทีมาเช่าพี่อ๋อพี่ มึงก็หาเงินไงหา หาแสงหาอะไรให้ตัวเพื่อจะหาราคา นิคมบุญวิเศษก็รู้จักก็ยืนอยู่นั่นน่ะ ทีนี้ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับ ทำไมถึงบอกว่าเสียของ เสียของตรงที่ว่าก้าวไกลเป็นตัวถ่วงไง ลากถ่วงไว้อยู่ไม่ให้ตั้งได้สักที ประชาชนเขารอ นี่มันถึงเสียของไง คุณรู้ว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบเขาเขียนไว้แล้วมึงโดดลงมาเล่นทำไม มึงโดดลงมาเล่นทำไม มึงก็รู้ว่ากติกาโจรทั้งนั้น เมื่อรู้กติกาโจรมึงต้องเอาชนะโจร วันนี้เพื่อไทยได้รับฉันทามติจัดตั้งไอ้พวกปากหมาปากแมวเมาหมอยมอยไม้เนี่ย ทั้งอีทั้งไอ้ทั้งหมดอ่ะที่บอกเพื่อไทยทรยศนู่นนี่นั่น มึงหัดแหกตาดูหน่อย อย่ามืดบอดมากนัก ก้าวไกลมันตั้งไม่ได้ มันให้เพื่อไทยตั้ง แต่วันนี้เพื่อไทยเขาไปขอความคิดเห็นว่า เราจะโหวตแค่นายกเรามาตั้งรัฐบาล มึงก็ไปพูดว่าโอ้ตรงงู้นอย่างงี้ไอ้ตาประดุกเนี่ยไอ้วิโรจน์นี่แหละตัวแสบเลยเนี่ย ไอ้วิโรจน์เนี่ยกับอีตัวเมียอีตัวหนึ่งอ่ะ ตีความเข้าไปอีกแบบหนึ่งไอ้หูเบานี่ก็เอียงไปตามหมดเลย ถ้ากินข้าวมันจะแยกแยะออกว่าอะไรคืออะไร เข้าใจไหม มันต้องแยกแยะไม่ใช่หลับหูหลับตาเชียร์สิบสี่ล้านเสียงสิบสี่ล้านเสียงมันไม่ใช่ สมัยหน้าบอกได้เลยส้มมึงได้น้อยกว่านี้ด้วยสมัยหน้าเลือกตั้งครั้งหน้า จำไว้เลย จำไว้เลยวันนี้ เสียของ เพื่อไทยเขาไปขอให้คนมาช่วยกันโหวตโหวตนายก แต่พรรคการเมืองที่จะตั้งเนี่ย เขาไม่เอาลุง เขาจะแก้รสช เขาจะแก้รัฐธรรมนูญ เขาจะตั้งสสรขอโทษไม่ใช่รสชเขาจะแก้รัฐธรรมนูญ และเขาจะตั้งสสรมาทำ และจะแก้มาตราสองเจ็ดสอง ควบคู่กับแก้เศรษฐกิจไปด้วย อย่าควายหัดกินข้าว วันนี้เสียของมาก ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ